นับจากปีพุทธศักราช 2512 คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนายอดดอยที่แห้งแล้ง สู่ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ทั้งผืนป่าและผู้คน สืบสานรักษาต่อยอด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้มูลนิธิโครงการหลวงได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สร้างประโยชน์สูงสุขให้แก่คนไทยและชาวโลก จากเรื่องราวความสำเร็จของโครงการหลวงตามแนวทางพระราชทานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 วันนี้มูลนิธิโครงการหลวงยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความผาสุกของราษฎรอย่างไม่ย่อท้อ สร้างอาชีพสุจริตแก่คนในชุมชน ฟื้นคืนป่าต้นน้ำลำธารในพื้นที่ สู่ความอุดมสมบูรณ์ สนองตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด งานของมูลนิธิโครงการหลวง เสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรชาวไทยภูเขาบนพื้นที่สูง ด้วยความเข้าใจ เข้าถึง นำมาสู่การพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปลูกฝิ่น ทดแทนด้วยการปลูกพืช คุณภาพชีวิตจึงดีขึ้นโดยลำดับ
ทางมูลนิธิโครงการหลวงได้มาส่งเสริมเรื่องกับปลูก เกษตรอินทรีย์นะครับพืชอินทรีย์นะครับณปัจจุบันจากที่เดิมทีในพื้นที่เป็น พื้นที่ที่ทำไร่หมุนเวียนหรือไร่เลื่อนลอยก่อนหรือมีไร่ฝิ่น ครับปัจจุบันเราก็มีทำเกษตรอินทรีย์เนาะทำให้ชุมชนมีรายได้ มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณร9ถึงร10ที่ทำให้วิถี ชุมชนดีขึ้น
ในนามของตัวแทน หมู่บ้านนอแลชาวดารัง นะครับก็รู้สึก มีความภาคภูมิเป็นอย่างยิ่งที่ได้ เกิดใน ผืนแผ่นดินไทยแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรง ดูแลประสบนิกรทุกชนเผ่าทุกไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดอยพื้นที่กลางพื้นที่ลุ่มน้ำทำให้ปัจจุบัน ราษฎรบนที่สูงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆปัจจุบันก็สามารถร่ำเรียนจนถึงระดับปริญญาตรีได้มาพัฒนาพื้นที่บนดอยให้มีความยั่งยืนแล้วก็ ราษฎรของพระองค์มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลและน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงช่วยให้ราษฎรชาวไทยภูเขาบนพื้นที่สูงสามารถประกอบอาชีพที่สุจริตถูกกฎหมายมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวพลิกฟื้นจากความยากจนสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชุมชนเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งนับตั้งแต่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่ความสุขก็ได้บังเกิดขึ้น
เป็นเกษตรกรกลุ่ม แรกครับที่เข้ามาปลูกผักในโครงการหลวง แต่ก่อนก็ทำนาครับทำนา แล้วก็รับจ้าง ปลูกไม้ผล เขาก็บอกว่า มีโครงการจะมาประเมินศูนย์ ว่าอยากจะให้คนที่สมัครใจเนี่ยเข้ามาปลูกผักกับเรามีใครบ้าง ผมก็เป็นหนึ่งใน10คนแรกครับที่เข้ามา ตอนนี้นี่แปลงของผมครับมี คะน้ากับเขาปลีครับตอนนี้ที่ไม้ผลนี่ก็ผมลงพวกอะโวคาโดครับกาแฟ รู้สึกดีใจนะครับที่มีโครงการเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้มัน ก็เหมือนกับว่าคนข้างนอกแหละมองเราเข้ามามันแบบว่ามันเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นแบบนี้ มันเหมือนว่ามันดูไม่ดีในสายตาของคนที่ข้างนอกโครงการนี้เข้ามานี่ก็ คนก็หันมาปลูกผักปลูกอันนี้ คนของโครงการหลวงนี่เขาทำงานจริงๆครับทั้งกลางวันกลางคืน
ปกติการใช้ชีวิตประจำวันของหนูคือ ไม่มีอาชีพเป็นหลัก ส่วนมากก็จะอยู่บ้าน ดูแลบ้านเลี้ยงลูกบ้างแบบนี้ค่ะ พอโครงการหลวงมีงานให้ทำก็มีรายได้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
นี่คือเสียงจากปวงประสบกนิกรล้วนสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและการดำเนินงานของโครงการหลวงที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงและยังสร้างประโยชน์สู่สังคมไทยอย่างมหาศาลสมดังพระราชประสงค์ ช่วยชาวเขาช่วยชาวเราและช่วยชาวโลกได้อย่างแท้จริง จากเสียงสะท้อนของราษฎรชาวไทยภูเขาได้นำมาสู่หนทางที่ทำให้เรารู้ว่าแนวทางพระราชทานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สืบสานรักษาต่อยอดมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สร้างความอยู่ดีกินดีความสุขให้กับพวกเขาสืบสานมาจนถึงลูกหลานรุ่นปัจจุบันเพราะแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของมูลนิธิโครงการหลวงอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ